สวัสดีค่ะ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วค่ะ ดราม่าไม่รับไหว้แฟนคลับ แพท ณปภางานเข้า เจอดราม่าไม่รับไหว้แฟนคลับ หลังเข้ามาขอถ่ายรูป เรียกได้ว่าออร่าความสวยโดดเด่น เมื่อทางด้านนักแสดงสาว แพท ณปภาตันตระกูล ได้แวะกินข้าวข้างทาง ซึ่งก่อนกลับได้มีแฟนคลับรายหนึ่ง เข้าไปขอถ่ายรูปด้วย ซึ่งดูจากคลิปก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไร จากนั้นที่ถ่ายรูปกันเสร็จทางด้านแฟนคลับคนดังกล่าว ก็ได้ยกมือไหว้แพท ณปภาเพื่อเป็นการขอบคุณ โดยทางด้านแพท ณปภาได้เดินออกจากร้าน โดยไม่ได้ยกมือไหว้กลับ หลังจากนั้นคลิปได้มีการเผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์ จนกลายเป็นดราม่า มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย โดยได้แสดงความคิดเห็นไปในทางที่ติแพท ณปภาว่าควรจะไหว้ตอบจะดูน่ารักกว่านี้มากๆ ในขณะที่ชาวเน็ตบางส่วนก็เข้ามาคอนเฟิร์ม ตัวจริง ทางด้านแพท ณปภานั้น น่ารักและ friendly มากๆ อย่าตัดสินเพียงแค่ไม่กี่วินาที ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปข่าวดังหวยเด็ด ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ